องหารถครอบครัวใหญ่ๆนะ เครื่องยนต์ 3,000 V6 นะครับ 180 แรงม้านะครับไปแบบกันยกทีมเลยนะครับ ความยาวตีไป 7 เมตรแล้วกัน 6.9 ความสูงจากพื้นถึงแอร์เลยนะครับ 2.7 เมตรนะครับ นี่คือ Benz Sprinter CDI 319 สวัสดีครับพบกับช่องเซลเบอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำให้กับพี่ๆกันสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถครอบครัวใหญ่ๆนะเมื่อมีอยู่หนึ่งคัน นี่คือ Benz Sprinter CDI 319 ปี 2023 นะครับต้องบอกว่าเป็นโมเดลล่าสุดเลย พี่คนไหนที่มองหารถครอบครัวนะไปต่างจังหวัดไปแบบกันยกทีมเลยนะครับ 10 คน 11 คนต้องยกให้คันนี้ เอาแบบสเปคคร่าวๆกันก่อน เครื่องยนต์ 3,000 V6 นะครับ 180 แรงม้านะครับ 400 นิวตันเมตรต้องบอกว่าแรงบิดเยอะมากนะครับ ความยาวตีไป 7 เมตรแล้วกัน 6.9 ตีไป 7 เมตร จากหน้าไปหลัง 7 เมตร ความสูงจากพื้นถึงแอร์เลยนะครับ 2.7 เมตรนะครับต้องบอกว่าใหญ่กว้างเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อย ล้อก็เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะ เป็นล้อขนาด 17 นิ้ว ส่วนภายในเราตกแต่งแบบซูเปอร์ VIP ให้กับลูกค้าเลย ต้องบอกว่าภายในนี้หรูมาก อ่ะ เดี๋ยวเซลเบิ้มขึ้นไป กว้างเลยนะครับ เซลเบิ้มสูง180 ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่ตัวสูงนะครับ เซลเบิ้มสบายแล้วนะครับ ด้านในเราตกแต่งเป็นแบบซูเปอร์ VIP นะ เบาะสี่ที่นั่งเนี่ยก็เป็นแบบ VIP นะครับ มีปลั๊ก charger ให้สำหรับคนที่ทำงานนะครับชาร์จโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ หรือประชุมได้เลยเป็นสี่ที่นั่งเป็นแบบ VIP แล้วก็ด้านท้ายก็จัดอีกสี่ที่นั่งแถวติดกัน อย่างเซลเบิ้มนั่งก็สะดวกสบายนะครับ สูงโปร่งนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์นะครับ เย็นสบายอยู่แน่นอนทั่วรถแน่นอนนะครับ ภายในก็เป็นมีมัลติมีเดียให้นะครับ จอทีวีต่างๆ ดู Netflix YouTube ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับอ่ะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในภายในห้องเครื่องของเจ้า Sprinter คันนี้กันหน่อย ต้องบอกว่าเครื่อง 3,000 นะ เครื่อง 3,180 แรงม้า ทุกอย่างเดิมๆ เจ้าของคนเดียวเดิมๆ เห็นไหมครับ แน่นอนธรรมชาติของน็อตผ่านการใช้งานก็จะมีสนิมนิดหน่อย เป็นรถใช้งานครับ ไม่มีรอยชนหนักเลยเห็นไหมน็อตสกรูต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิม เอาเป็นว่ามั่นใจได้รถเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลประหยัดด้วยนะครับสำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่มองหารถ Sprinter นะ เข้ามาคุยรายละเอียดกับเซลเบิ้มได้นะครับ หรือมาดูรถที่ BG ศรีนครินทร์หรือ call มา inbox มานะครับใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับรับรองท่านได้ Sprinter ไปในราคาที่คุ้มค่าที่สุดคันนี้เซลเบิ้มเปิดที่ราคา 4,190,000 บาทเท่านั้น 4,190,000 บาทแวะมาดูรถกันได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ